โอ้ สายหน่อยของวันที่ หนึ่งตุลาคม มาชมสวนกล้วย พร้อมมาดูกล้วยนะครับ ที่เพิ่นออกตรงกลางต้นเนี่ยเป็นกล้วยที่แปลกนะ ตัดออกแล้วเพิ่นโผล่ขึ้นมาแล้วเพิ่นมาออก เครือออกหวีตรงกลางลำต้นนะนะครับเป็นกล้วยที่แปลกนะครับ เนี่ยเกิดที่บ้านของคุณตาคุณยายของเจ้าปีชา เลขที่หนึ่งหมู่สองเนี่ย สารพีครับ ดีไม่ดีเพิ่นให้โชคเด้อนี่นับได้ ออกใหม่ๆได้สิบแปดลูก แล้วเพิ่นออกมาจากปลี อีกทีหนึ่งหกลูก จึงเสสื่อเส้นพูดออกมาว่า เป็น หนึ่งแปดหก หกแปดหนึ่งเออลองคิดดูเอาเองนะครับ ไม่ชี้นำเด้อแล้วแต่พิจารณาเอง ใช้วิจารณญาณเอง และ ให้ดูอาหารให้เจ้าบัดดี้บัดดี้ บัดดี้เอ้ย บัดดี้ อยู่ไหมนี่ ฝนตกพรำพำไปนอนไหน ปกติห้องหามันลุกแล้วนะ โอ้ดู ฝนตกน้ำเจิงเลย เดี๋ยวรอน้ำแห้งดีๆก่อน ให้เข้าสู่ภาวะปกติค่อยมาเพี้ยวพัฒนาให้เด้อชาเอ้ย ก็เอาได้หยุดได้พักละ โอเค ได้หยุดได้พักละ เดี๋ยวจะมาพัฒนาให้ ให้สดใสสวยงาม โอ้เดี๋ยวไปดูต้น ผักกระโดนก่อน อ้อ ผักกระโดนกินกับปนนี่ลำว่ะ ถึงว่ามันเป็นของคู่กัน เก็บผักกระโดนกันเด้อ กินกับน้ำพริก เหมาะขนาดเลย เหมาะบ่เหมาะลองดูติดใจ ต้องกลับมาหาใหม่ทุกทีไหม ขอหน่อยเด้อขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย ขอไปกินกับน้ำพริกน้ำพุงหน่อย ลำดี โอ้ใคร ไม่เคยไม่ลองลองดูเด้อ เดี๋ยวจะบอกว่าติดอกติดใจ ที่ปลูกไว้นี่โอ้เป็นได้ประโยชน์มากมาย เป็นทั้งหลักแดนเป็นทั้งผักสมุนไพร โอเคครับ กลับละ โอ้ลวดไปดู เอา ดอก สมุนไพรเราก่อน โอ้โห ว่านกูจือนี่ไหม โอ้ได้ดอกได้หมากได้ผลไปกินอีกแล้วขอหน่อยเด้อ ขอสมุนไพรได้กี่ลูกหนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก หกลูกโอเคโอ้ได้หกลูก โอ้แข็งแรงแข็งแรง กินแล้วแข็งแรงเด้อเนี่ย รู้ผลละ กินแล้วเปิดโท เต่งตึงตึงตึง ไม่รู้จะว่าอะไรอ่ะอธิบายไม่ถูก เต่งตึงอวบอูมอ่ะ ใครอยากรู้ว่าเต่งตึงอวบอวมเป็นไงหามากินเด้อนี่สมุนไพรอย่างนี้ มันมีสรรพคุณทางยานะครับ บำรุงสมรรถภาพทางเพศนะพูดไม่อายเลยล่ะ ผู้ชายได้กินนี่พอซะ ปิ๊บนี่เตะเพิ่นว่าร้อยเมตรปิวไปสองร้อยเมตรไหนไม่ได้โม้นะแต่แต่เลยนะ มันมักจะเกิดตามหัวไร่ไปนาอย่าถอนทิ้งเด้อ เอามาตากแห้ง ท่านใช้ได้ทั้งรากทั้งผลดอกยอดใบ ได้หมดเลยครับ เพิ่นเรียกว่าว่านคูจือ หรือบางคนเรียก ดอกโคมไฟจีน ผลโคมไฟจีนนี่นะครับ โอเคครับ โอ้นี่นี่ลูกหนึ่งได้ โอ้รอก่อนรอก่อนยังเหลืองไม่ได้ที่ เดี๋ยวเสียของ ต้องรอให้ได้เวลาอันเหมาะสมก่อน